一人きり泣いていた寂しい夜、閉ざした扉開く鍵をあなたが見つけ出して。
測定不能のエネルギーを検出しました。
神へ祈りを捧げ立てまつる。我は望み、精霊の道からを欲する。我が願い、聞き届けたまえ。万物の月よ、ディスインテグレーション。さよなら。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม เมื่อวานก็ลงคลิปช้าหน่อยเนาะเพราะว่าเมื่อวานคือเน็ตโดนตัดนะฮะผม <laughs> เน็ตไม่เสถียรนะฮะมัน ทำการ ตัดคลิปไม่เสร็จนะฮะคือแบบ <laughs> จะบอกว่ายังไงดีคือแบบผมกำลังนั่งตัดคลิปอยู่นะแล้วก็จะนั่งอัพลงนะฮะแต่มันดันไม่เสร็จนะฮะก็คือมันล้มเหลวล้มเหลวนะฮะก็เพิ่งมานั่งตัดตอนเช้าอีกรอบหนึ่งก็คือทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะอัปเดตช้าหน่อยไป1วันนะครับผมก็ ในส่วนของการอัปเดตวันนี้นะผมอย่างที่เรารู้ไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์วาเลนไทน์ part ที่2นะครับผมก็จะมีตัวละครใหม่มาอย่างตัวละครฮินาตะสกาคุจินะครับผมนี่เลย ฮินาตะสกาคุจินะครับผมเป็นตัวละครธาตุแสงนะครับผม ulti สวยๆตามภาพเลยนะฮะก็จะเป็น ulti เดียวกับตัวบอสเลยเนาะ นี่เห็นไหมครับ โอ้สวยมาก คือมันสวยมากจริงนะแต่อันนี้คือผมแอบเปิดหลังไมค์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องบอกว่าเกลือนะครับผมก็เดี๋ยวผมอาจจะ ดองเพชรแล้วก็มาเปิด เป็นแบบคลิป part 2นะฮะส่วนใหญ่เวลาผมมาไลฟ์เปิดทีไรผมเกลือตลอดนะฮะอันนี้ก็ไปลองเปิดหลังไมค์ดูคือมันก็ได้แหละแต่แค่มันไม่ได้หน้าตู้นะ <laughs> โอเคก็ผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการอัปเดตรอบนี้คร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็จะมีในส่วนของแพ็กเกจใหม่นะครับผม นี่เลย Magic Crystal ใหม่นะครับผมก็จะเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับผมเป็นของอีเวนต์ฮินาตะนะครับผมก็จะได้ทั้งหมด1,000 เพชรนะครับผมแล้วก็ได้ตั๋วสุ่มตู้ฮินาตะ5ใบนะครับผมแล้วก็ได้อาหาร200นะครับผมสำหรับการจีบฮินาตะนั่นเองนะครับผมแพ็คอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดไปหาร้านเติมเงินก็จะถูกลงอีกเยอะเลยนะครับผมจะอยู่ในช่วงประมาณ 2,300 ถึง 2,400 นะครับผมก็สามารถซื้อได้สูงสุด3ครั้งนะครับผมรายละเอียดแพ็คก็มีประมาณนี้นะฮะโอเคต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์นะครับผมบิงโกอันใหม่นะฮะ ในส่วนของอีเวนต์บิงโกอันใหม่ผมทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยรางวัลก็จะแจกในส่วนของหินอัพ แล้วก็ craft อาวุธในส่วนของมิวรันนะครับแล้วก็แจกยา EP มากมายนะครับผมแล้วก็จะแจกตั๋วของตู้ฮินาตะนะครับผมในกระดานละ2ใบนะครับผมมีทั้งหมด5กระดานก็จะได้ทั้งหมด10ใบในการสุ่มตู้ฮินาตะแบบฟรีๆนะครับผม โอเคนะครับผมในส่วนของรายละเอียดอีเวนต์นะฮะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในส่วนของด่านที่มันต้องไปลงเลยแล้วกันมันก็จะมีในส่วนของการอัปเดตด่านเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นด่านที่เอามาเล่นคู่กับอีเวนต์บิงโกอันใหม่นะครับนี่ผมก็จะเป็น Challenge Quest Valentine นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ให้เราตีกับบอสชิซุเอะนะครับผมแล้วก็มิวรันนั่นเองนะฮะก็จะอารมณ์เดียวกับตอนบอสมิริมเลยบอสมิริมบอสลูมินัสอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นบอสให้เราตีนะฮะก็สามารถเข้าไปได้ก็จะมีทั้งหมด3ระดับนะครับ Beginner แล้วก็ Normal Expert นะฮะระดับละ3อย่างนะครับผมในส่วนของรายละเอียด quest นะครับผมสำหรับคนที่แปลไม่ได้ผมจะแปลให้คร่าวๆเนาะ ในส่วนของรายละเอียด quest สิ่งที่เราต้องทำทุกด่านนะครับผมก็คือในช่วงของด่าน Beginner จนถึงด่าน Normal นะผมสิ่งที่เราต้องทำเลยนะฮะ หลักๆเลยนั่นก็คือเราต้องใช้ combo ลูกแก้วสีส้มทั้งหมด6ลูกนะครับผมแล้วก็ผ่านใน turn ที่กำหนดนะฮะแล้วก็เอามิวรันไปลงด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีเงื่อนไขยากขึ้นมาอีกหน่อยก็คือทำการกาดตามจำนวนครั้งที่มันกำหนดนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของ quest บิงโกแต่ละกระดานนะครับผมมันจะไล่ quest แบบนี้ยาวมาจนถึงในส่วนของ Event Expert 3นะฮะ ไม่ใช่ Expert 3ดิ <laughs> ในส่วนของ Event Expert 2 จนถึง Master เนี่ยคือมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วก็คือมันจะเริ่มเพิ่ม challenge ขึ้นมาหน่อยนะครับผมอย่างในส่วนของ Master เนี่ยก็จะมีในส่วนของ เพิ่มในส่วนของการทำ combo ลูกแก้วสีเขียว6ลูกกับลูกแก้วสีฟ้า6ลูกนะครับผมแล้วก็ทำการเคลียร์ทุกเงื่อนไขหรือก็คือทำให้ได้3ดาวแบบ complete อย่างนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ผ่านที่เหลือก็จะเป็นผ่านใน turn ที่กำหนดนะฮะผ่านใน turn ที่กำหนดใช้มิวรันลงการ์ดตามจำนวนที่กำหนดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะเหมือนกันเลยแค่เพิ่มในส่วนของ quest ทำลูกแก้วสีขึ้นมาแบบ3สีนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้ในส่วนของอีเวนต์นะครับผมด่านก็จะยากหน่อยๆนะครับผมแต่ผมก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับผมก็ในส่วนของรายละเอียดคร่าวๆนะครับผมในส่วนของตัวบอสเนาะ ในส่วนของตัวบอสชิสุเอะนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ต้านทาน damage เวท 20% นะหรือก็คือเราโจมตีเวทใส่ชิสุเอะเบาลง 20% นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะการ stun แล้วก็การพิษ 100% นะครับผมแล้วก็มี skill ในส่วนของ buff cri rate ให้กับทั้งปาร์ตี้นะผม 60% เป็นระยะเวลา3 turn นะฮะแล้วก็ทำการลบเกจลูกแก้วสีฟ้าของเรานะผม 80% นะฮะแล้วก็ลบพลังโจมตี damage ของลูกแก้วสีฟ้าเราอีก 80% เป็นระยะเวลา3 turn นั่นเองนะครับผม ก็ ใน turn ที่3เนี่ยก็คือไอ้ turn 3ที่มันลบใส่เราเนี่ย ไอ้3 turn เนี่ยคือที่มันลบใส่เราเนี่ยมันเริ่มที่ turn ที่3นะครับผมก็ระมัดระวังในการใช้ลูกแก้วนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ skill ต่อไปนะทำการลบ defense เป้าหมาย 40% ใน turn ที่3นะก็ <laughs> skill มาส่วนใหญ่นี่คือแบบลวก turn ที่3เลยก็ระมัดระวังไว้เนาะแล้วก็อีก skill หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของเพิ่ม damage กายภาพผมจนจบการต่อสู้ 10% นะครับผมแล้วก็ทำการ ลด guard rate ฝ่ายตรง ทำการลด guard rate เป้าหมายนะครับผม 60%ใน turn ที่3นั่นเองนะผมทำให้เราการ์ดได้ต่ำลงนะครับผมแต่ก็ ถามว่ามีโอกาสการ์ดได้ไหมก็มีโอกาสการ์ดได้อยู่นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ skill ต่อไปนะผมก็จะเป็นเพิ่มในส่วนของ damage กายภาพจนจบ battle อีกแล้วนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลบการ์ดนะฮะ ลบ defense ลบ defense แล้วก็ลบ guard rate นะครับผมเพิ่มมาอีกหน่อยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ turn ที่3เนาะแล้วก็ ulti ของชิสุก็เป็น ulti ธาตุมืดนะครับผมกายภาพนะครับผมเป็น ulti หมู่นะครับผมก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับผมโอเคต่อไปมิวรันนะครับผมก็จะสลับกับชิสุเลยนะครับผม <laughs> ลิ้นพันกันจะสลับกับชิสุเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ลด damage กายภาพ 20% นะครับผมแล้วก็การ คีกันพิษเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ทำการมี buff คี damage ให้กับทั้งปาร์ตี้ 30% ใน turn ที่3นะฮะหรือก็คือเอามาใช้คู่กับชิสุเลยนั่นเองนะครับก็คือไอ้2ตัวเนี้ยมันจะตีติดคีค่อนข้างง่ายแล้วก็ตีแรงนะครับเวลาติดคีเนาะแล้วก็ skill ต่อไปนะผมทำการเพิ่ม Attack นะครับผม 20% เป็นระยะ3 turn เอ้ยไม่ใช่เป็นระยะเวลา3 turn ใน turn ที่3นะครับผมแล้วก็ทำการเพิ่มเกจลูกแก้วสีฟ้า นะฮะ ลบเกจลูกแก้วสีฟ้าดิไม่ใช่เพิ่มลบเกจลูกแก้วสีฟ้าเหมือนกันก็คือเหมือนชิสุเลยตัวนี้คือเหมือนชิสุเลย ถ้าผมอ่านผิดแปลผิดอะไรก็แย้งได้นะฮะเพราะว่าผมอ่านเร็วนิดนึงนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนชิสุเอะเลยนะครับแล้วก็ skill ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของเพิ่ม damage เวทนะฮะก็จะสลับกับชิสุเอะเนาะในส่วนนี้นะครับผม skill ล่างก็จะเป็น ulti หมู่ธาตุมืดนะครับผมเป็น damage เวทก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของบอสก็ถ้าถามว่าจะลด damage ได้ดีที่สุดก็คือฆ่าชิสุก่อนนะ <laughs> ฆ่าชิสุก่อนนะครับผมก็จะลด ได้ ลด damage ไปค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันจะตีติดคียากเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ลองเอาไปหาทำกันได้เลือดบอสก็จะมีอยู่ที่ 79,000นะผมโจมตีป้องกัน status ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะยากหน่อยในส่วนของระดับ master นะครับผมสำหรับคนที่ของยังไม่ถึงเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้ในส่วนของการอัปเดตอีเวนต์นะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นรายละเอียดของ skill ตัวละครฮินาตะนะฮะในกาชากันบ้างนะครับผม ในส่วนของรายละเอียดนะครับผมก็จะเป็นกาชาของฮินาตะก่อนเนาะระยะเวลาก็คือวันที่ 4 ตอน 9 โมงเช้านะครับผมก็คือเมื่อวานนะฮะแต่ว่าคลิปอัปเดตช้านิดนึงนะครับผมจนถึงวันที่ 28 ตอนบ่าย 3 โมงนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ skill คร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนิดนึงนะครับผมว่าตัวนี้น่าใช้มากหรือเปล่านะครับผมเป็นตัวที่ ดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเปิดเดือนมาคือตัวละครไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะในส่วนของโซกะแล้วก็ชิซุเอะนะฮะ ก็จะเป็นตัวธาตุแสงนะผมเป็น damage เวทนะครับผมในส่วนของ status นะครับผมเลือดจะอยู่ที่ 7,105 นะครับผมแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 2,985 นะฮะก็อยู่ในระดับกลางๆระหว่างสายแท้ง แล้วก็สายโจมตีนะครับผมก็ไม่ได้ไปทางใดทางหนึ่งนะเป็นกลางมากกว่าเนาะแล้วก็ defense ก็ 3,076 นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นรายละเอียดของ skill นะแล้วก็ ulti นะฮะ ulti ของฮินาตะก็จะเป็น ulti เดี่ยวนะครับผมก็จะอยู่ที่ damage 450% นะครับผมสูงสุดเป็น damage เวทนะครับผมธาตุแสงเนาะเป็น damage basic ขั้นพื้นฐานเลย450% ไม่ได้แรงหวือหวากว่าตัวอื่นเนาะแล้วก็ในส่วนของ Battle Skill นะครับผม Battle Skill แรกนะฮะเป็น signature ของน้องเลยก็ว่าได้นะครับผมทำการเพิ่ม Defense Rate นะครับผม 35% นะครับผมเป็นระยะเวลา1 turn นะฮะในส่วนนี้นะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่ 35% ที่เวล1ใช่ไหมสูงสุดอาจจะสูงสุดได้ที่ 70-80% เลยก็ว่าได้นะฮะเป็น defense ที่ค่อนข้างเพิ่มเยอะมากนะครับผมแล้วก็ยังมี skill signature ที่มีในส่วนของการต้านทานability นั่นคือ เป็น ability resistance นะครับผม by 20% ก็คือต้านทานธาตุนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่รู้กันคือฮินาตะเป็นธาตุแสงใช่ไหมมันก็จะต้านทานธาตุมืด 20% ก็คือธาตุมืดก็จะตี ธาตุแสงเบาลง 20% นะทั้งที่มันเป็นธาตุที่แพ้ทางกันเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็น skill ที่เด็ดมากนะครับผมในส่วนของตัวนี้ แล้วก็มาอยู่ที่ skill God กันอีกแล้วนะฮะก็จะเหมือนของรูมินัสเลยนะฮะเปลี่ยนลูกแก้ว2สีนั่นเองนะครับผมแต่รอบนี้จะเปลี่ยนจากฟ้ากับเขียวนะผมอย่างละลูกกลายเป็นสีส้ม2ลูกนะครับผมแล้วยังช่วยในส่วนของการเพิ่ม Secret Grade นะฮะ 3% นะฮะจนจบ battle สูงสุดที่100นะฮะย้ำว่าสูงสุดอยู่ที่ 100% นะฮะเป็นตัวปั๊ม ulti ของแท้เลยนะครับผมในส่วนของฮินาตะตัวนี้นะครับผม ก็คิดสภาพเอาแล้วกันนะใช้ครั้งแรกก็คือ 3% ใช่ไหมครั้งต่อไปก็เป็น6นะฮะแล้วก็ปั๊บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะมันก็จะได้แต้มโบนัสไปเรื่อยๆนะฮะแล้ว skill สะสมตรงนี้นะครับผมมันไม่ได้ทับซ้อนกับตัวที่มันเพิ่มแบบไม่สะสมนะ ก็คืออย่างตัวละครอย่างโซเอ ไม่ใช่โซเอสิ ตัวละครอะไรมิวรันอะอย่างตัวละครของมิวรันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาพามาอ่านตัวละครของมิวรันก่อน ในส่วนของตัวละครมิวรันนะ อยู่ไหนวะแป๊บหนึ่งนะโอเคมาตัวนี้ ในส่วนของตัวละครมิวรันนะฮะก็คือมันจะเพิ่ม Secret Grade ไปเลย 5% เป็นระยะเวลา1 turn อันนี้คือมันจะแยกกับ skill ของฮินาตะนะฮะหรือก็คือถ้าเกิดเราใช้ทั้งมิวรันแล้วก็ฮินาตะ combo เปลี่ยนลูกแก้วนะฮะเริ่มมาครั้งแรกก็จะเพิ่มไปเลยนะครับผม 8% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ครั้งต่อไปก็จะเป็นการสะสมของฮินาตะไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมในส่วนของการสะสมแต้ม ulti ตัวนี้ โอเคต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ passive ตอนปลดเลเวล84เนาะของฮินาตะนะผม ในส่วนของ skill ปลดตอนเวล 84 นะผมเอาไว้ขั้นแรกนะครับผมเมื่อเรามีตัวละครแถวหน้า 3 ตัวหรือมากกว่านะครับผมก็จะทำการเพิ่มเกจ ulti นะฮะ 12% ตอนเริ่มต่อสู้ แล้วอยู่ในช่อง support ได้ด้วยนะฮะ12% ขั้นต่ำอยู่ที่ 12% สูงสุดอยู่ที่ 18% 12% นี่ก็คือแบบ เพิ่มมาเยอะแล้วนะ แล้วก็เอาไปใช้คู่กับพวกแบบริมุรุมาหรือว่าตัวอื่นที่มันมีเพิ่ม secret skill ตอนเริ่ม battle อีกอ่ะก็คือฮินาตะได้เกรด skill แบบมาหน่อๆเลยนะเริ่มต้นประมาณ 10% ขั้นต่ำนะฮะ แล้วก็ไปจิ้มลูกแก้วส้มอีกประมาณสัก3ลูกโดยการ buff ถ้าเกิดเรา buff ของมิวรันหรือว่า buff ของฮินาตะเนี่ยเกมเราไปจิ้มลูกแก้วส้มสัก3ลูก นางได้ ulti แล้วนะ จิ้มลูกแก้วแค่3ลูกคือนางแทบได้ ulti แล้วนะฮะในส่วนของฮินาตะนะครับผม ก็ถือว่าดีมากนะฮะจะใส่ไป sup คนอื่นก็ได้หรือว่าจะตัวเอาแค่ตัวนางเอามาใช้เองก็ได้นะฮะเป็น skill ที่ดีมากๆเลยเพิ่ม 12% สูงสุดอยู่ที่ 18% ถามว่าตัวละครนี้น่าใช้ไหมน่าใช้มากนะฮะครบเครื่องนะครับผมเป็น damage ก็ได้นะฮะเพราะว่าเป็น ulti เดี่ยวเนาะแล้วก็เป็นแท้งที่โคตรดีนะครับผมเป็นแท้งที่ sup ทีมได้ดีมากนะฮะแล้วก็มี skill เปลี่ยนลูกแก้วที่สามารถสะสม stack การเพิ่มเกรดได้อีกนะครับผม ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมในตัวของฮินาตะตัวนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ขาดตัวทีมแสงหรือว่าอยากจัดทีมแสง ฮินาตะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้เลยผมแนะนำให้จัดเลยนะครับผมในส่วนของฮินาตะสกาฮุจินะครับผม จัดได้เลยจัดไปนะฮะปลด 84 ได้ยิ่งดีนะครับผมหรือว่าจะเอาแค่ 80 แล้วก็ไปแลกหินเศษ ลุงมาปลดเอาก็ได้นะครับผมเอาแค่ 84กำลังดีนะครับผมในส่วนของฮินาตะตัวนี้นะครับผมโอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของ skill ตัวละครนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์การจัด tier list ช่วงกลางเดือนนะฮะก็เป็นประจำเดือนของช่องอยู่แล้วเนาะก็คือจัด tier list นะครับผมก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาแจมกันได้นะผมมามโนแล้วก็นั่งวิเคราะห์กันนะฮะเพราะยังไงคือเวลาจัด tier list คือเราวิเคราะห์กันก่อนอยู่แล้วนะฮะว่า patch ปัจจุบันคือมันยังน่าใช้อยู่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถมาแจมกันได้นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะถ้าเกิดผมมีเพชรแล้วก็ผมขอดูนิดนึงว่าผมจะมาเปิด part 2ให้เพื่อนๆดูดีไหมนะฮะหรืออาจจะเปิดหลังไมค์ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็จะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของอีเวนต์นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปฟาร์มกันได้แล้วก็ตอนนี้รางวัล ranking ก็แจกไปที่เรียบร้อยแล้วก็เอาไปเกิดกันได้นะครับผมแล้วก็ ranking ใหม่ถ้าแสงก็จะมาในช่วงอีกประมาณ1สัปดาห์ 1-2 สัปดาห์นะฮะก็ เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีนะครับผมแล้วก็หอคอยตอนนี้ก็ปลดจนถึงชั้น 80 แล้วนะครับผมก็ไปสามารถเคลียร์กันได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ได้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็พยายามเคลียร์ให้เสร็จภายในเดือนนี้เนาะเพราะว่าเดือนหน้ามันจะเป็น deadline ละแล้วมันจะวุ่นวายตรงที่ว่ามันมีหอคอยใหม่มาอีกไม่งั้นเพื่อนๆจะวุ่นวายนะฮะที่ต้องมานั่งทำ quest รายละเอียดต่างๆในส่วนของหอคอยอันเก่านะฮะถ้าเกิดเสร็จเดือนนี้ได้แนะนำให้ทำให้เสร็จเดือนนี้เลยโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นอัปเดตครั้งหน้า หรือว่าเป็นไลฟ์จัด tier list นะครับผมโอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับผม โอยาซึมิ